เมื่อวันที่ แปด มิถุนายนที่ผ่านมา พุทธศาสนิกชนได้พร้อมใจกันมาร่วมประกอบพิธี ถวายทุนสนับสนุนโครงการพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย และอนุรักษ์คัมภีร์ใบลาน น้อมบูชาธรรม แปดสิบเอ็ด ปีหลวงพ่อธัมมชโย ณ ห้องแก้วสารพัดนึกสอง สภาธรรมกายสากล วัดพระธรรมกาย โดยได้รับความเมตตาจากพระครูวิบูลนิติธรรม ผู้ช่วยเจ้าอาวาสวัดพระธรรมกายเป็นประธานสงฆ์ นำคณะสงฆ์และพุทธศาสนิกชน สวดมนต์บูชาพระรัตนตรัย ก่อนที่ทุกท่านจะได้ร่วมกันประกอบพิธีอาราธนาศีลห้า พร้อมกันนี้คณะสงฆ์ก็ได้เจริญพระพุทธมนต์และนำปฏิบัติธรรม เพื่อกลั่นกาย วาจา และใจให้บริสุทธิ์ผ่องใส ตามเทปเสียงนำนั่งของหลวงพ่อธัมมชโย ก่อนที่คณะเจ้าภาพจะได้นำกล่าวคำถวายทุนสนับสนุนการอนุรักษ์คัมภีร์โบราณ พิธีกล่าวคำถวายทุนสนับสนุนสร้างพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย และพิธีกล่าวคำอธิษฐานจิต ในการนี้ท่านประธานสงฆ์ก็ได้กล่าวสัมโมทนียกถา โดยมีใจความว่า หลังจากที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้าปรินิพพานไปแล้ว พระภิกษุสงฆ์ได้ทุ่มเทความพยายามอย่างต่อเนื่อง เพื่อรักษาและสืบทอดพระธรรมวินัยอันบริสุทธิ์ให้คงอยู่คู่โลก โดยเราสามารถแบ่งวิวัฒนาการของการรักษาพระธรรมวินัยออกเป็นสี่ยุคสำคัญ ตามนวัตกรรมที่เกิดขึ้นในแต่ละช่วงเวลาดังนี้ ยุคมุขปาฐะหรือท่องจำ ในยุคแรกเริ่มพระธรรมวินัยถูกถ่ายทอดด้วยการท่องจำ และบอกต่อจากรุ่นสู่รุ่น เพื่อให้คำสอนของพระพุทธองค์ไม่เลือนหาย มาสู่ยุคจารลงใบลาน เมื่อกาลเวลาผ่านไป มีการพัฒนาวิธีการจารึกพระธรรมลงบนใบลาน เพื่อบันทึกคำสอนให้เป็นลายลักษณ์อักษร พบเห็นได้ในหลายสายจารีต เช่น ศรีลังกา พม่า ขอม และลาว ต่อมาเข้าสู่ยุคการพิมพ์ ถือเป็นจุดเปลี่ยนสำคัญในการเผยแพร่พระธรรม เมื่อพระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวรัชกาลที่ห้า มีพระราชดำริให้พิมพ์พระไตรปิฎกภาษาบาลีด้วยอักษรไทยขึ้นเป็นครั้งแรก ทำให้พระธรรมเข้าถึงพุทธศาสนิกชนได้กว้างขวางขึ้น และเข้าสู่ยุคดิจิทัล ยุคปัจจุบันที่เทคโนโลยีดิจิทัลเข้ามามีบทบาทสำคัญ และเป็นยุคที่พระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยได้ถือกำเนิดขึ้น ซึ่งโครงการพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยริเริ่มโดยหลวงพ่อธัมมชโยเมื่อ สิบห้า ปีที่แล้ว หรือเมื่อประมาณปีพุทธศักราช สองพัน ห้าร้อยห้าสิบสาม ด้วยการส่งทีมงานสำรวจคัมภีร์ใบลานจากทั้งสี่จารีต เพื่อรวบรวมและนำมาจัดทำเป็นฉบับดิจิทัลอันสมบูรณ์ โครงการนี้จึงมีความสำคัญอย่างยิ่งในการอนุรักษ์พระธรรมวินัยให้บริสุทธิ์บริบูรณ์สืบไป เพราะพระไตรปิฎกถือเป็นธรรมเจดีย์อันล้ำค่า และยังได้รับความร่วมมือและการสนับสนุนจากคณะสงฆ์ หน่วยงานสถาบันต่างๆ นักวิชาการทั้งในและต่างประเทศ รวมถึงผู้มีจิตศรัทธาทั่วไป ทำให้มั่นใจได้ว่าคำสอนของพระพุทธองค์จะยังคงสืบทอดต่อไปในอนาคต พร้อมกันนี้คณะเจ้าภาพและพุทธศาสนิกชนทุกท่าน ก็ได้ร่วมกันถวายทุนสนับสนุนการสร้างพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย และอนุรักษ์คัมภีร์ใบลานแด่ท่านประธานสงฆ์และคณะสงฆ์ด้วยความปลาบปลื้มปิติในบุญกันทุกท่านค่ะ
พระไตรปิฎกฉบับนี้จะสืบทอดคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า สืบทอดในยุคพุทธศาสนาเนี่ยให้อยู่คู่โลกไปนานแสนนาน เพราะว่าพระไตรปิฎกถูกเผยแพร่อยู่บนโลกออนไลน์ ซึ่งไปได้ทั่วโลกแน่นอนนะคะ แล้วก็การที่จะล่มสลายไปหรือหายไปเนี่ยมันเป็นไปได้ยากมาก เพราะฉะนั้นจึงมีความตั้งใจมากแล้วก็ปลื้มปิติค่ะสำหรับครอบครัวเรานะคะ ที่ได้มีส่วนร่วมที่จะจรรโลงพระพุทธศาสนาและคำสอนอันถูกต้องของพระสัมมาสัมพุทธเจ้า แล้วก็คิดว่าพระไตรปิฎกฉบับนี้จะเป็นศูนย์กลางนะคะ ที่จะ ให้เป็นแหล่งเรียนรู้นะคะ ที่ข้อเท็จจริงอันที่ พระสัมมาสัมพุทธเจ้าได้ทรงตรัสทรงสอนทรงเทศนาไว้มาหลายพันปีให้จรรโลงต่อไปนะคะ เพราะฉะนั้นสิ่งที่ เราได้ทำกันวันนี้นะคะ ก็เป็น เป็นบุญที่มหาศาลมากนะคะ
วันนี้รู้สึกดีใจนะครับ ได้เข้ามาร่วม ทำบุญอีกครั้งหนึ่งของที่วัดพระธรรมกายจัด โดยเฉพาะวันนี้เป็นวันพิเศษ ถวายกองทุน พระไตรปิฎกฉบับธรรมชัย พวกเรารู้อยู่แล้วใช่ไหมครับว่าพระไตรปิฎก มีความสำคัญอย่างไรกับชาวพุทธและก็ชาวโลก พระสัมมาสัมพุทธเจ้าท่านบอกแล้วนะครับว่า ในตอนที่ท่านก่อน เสด็จดับขันธ์ปรินิพพานท่านบอกว่า ต่อไปธรรมะของท่านจะเป็นศาสดา เพราะฉะนั้นเลยนะครับหลักชัยหลักการดำเนินชีวิตเหมือนที่หลวงพ่อธรรมะสอนเราก็คือว่า เรือก็มีหางเสือชีวิตเราก็มีธรรมะก็คือพระไตรปิฎกวันนี้นะครับเรา เราช่วยกันทนุบำรุงช่วยกันเสริมสร้างแล้วก็ช่วยกันเผยแผ่โดยเฉพาะกองทุนวันนี้นะครับกองทุนพระไตรปิฎกฉบับธรรมชัยเราก็จะได้รวบรวมธรรมะคำสอนของพระสัมมาสัมพุทธเจ้าให้อยู่คู่โลกไปตลอดผมก็เป็นตัวแทนอีกคนหนึ่งที่ได้มาทำบุญเป็นเจ้าภาพวันนี้รู้สึกยินดีนะครับขอสนับสนุนโครงการดีๆของวัดพระธรรมกายหลวงพ่อธรรมะตลอดไป